เลยลูกวันนี้เราจะมาทบทวนสิ่งรอบตัวเรา นักเรียนรู้จักสิ่งรอบตัวเราไหม
รู้จั
มีอะไรบ้าง
ก มี
มีสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้าง
แมว
มีแมว
สุนัข
มีสุนัข
ปลา
หึ
หมู
ปลา
หมู
หมู
วัว
กา อ่ะแล้วสิ่งไม่มีชีวิตล่ะ
หิน
หิน
ดินสอ
ดินสอ
บ้าน
บ้าน
เสาตู้เย็น
เสาธง
ตู้เย็น
ตู้เย็น
กระดานภูเขา
กระดานภูเขา
เก้าอี้
เก้าอี้ อ่ะ ตอนนี้เด็กๆมาดูงาน ครูจะทบทวน จะดูว่าเรารู้จริงหรือไม่จริง เด็กๆดูค่ะ คุณครูจะกำหนดคำให้ มาดูพร้อมกัน คำที่หนึ่ง คำว่าบ้าน คำที่สอง ต้นมะม่วง คำที่สาม ดินสอ คำที่สี่ สุนัข คำที่ห้า แมว คำที่หก ภูเขา คำที่เจ็ด เสาธง คำที่แปด ต้นกล้วย คำที่เก้า ปลา คำที่สิบ เก้าอี้ ให้เด็กๆเลือกคำทั้งสิบคำข้างบน มาจำแนกออกเป็นสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
อ่า เด็กๆมาดู
ค่ะ
สิ่งมีชีวิต หนูจะเลือกคำไหนมาเติมบ้าง
แมว แมว
อ่ะ แมว หนูก็ตัดแมวออกจะได้ไม่งง แล้วก็เขียนคำว่าแมว สิ่งไม่มีชีวิตหนึ่งตัวอย่าง หนูจะเอาอะไรมาเติม
เก้าอี้
เก้าอี้ อ่ะ หนูตัดคำว่าเก้าอี้ แล้วหนูก็เขียนคำว่าเก้าอี้ลงไป ที่เหลืออีกข้อละสี่อัน ให้เด็กๆเลือกคำมาเติมเอง แล้วคุณครูจะให้คะแนนในการทบทวนนี้ สิบคะแนน